สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เนื่องจากเราได้ อยู่ในสถานการณ์นะคะ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ จึงทำให้คุณครูนะคะจึงต้องได้จัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ในวันนี้นะคะเรามา เรียนในเรื่องของการสร้างคำนะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ การสร้างคำจะมีตั้งแต่วลีคำมูลคำประสมนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะ พูดในเนื้อหาของคำประสมก่อนนะคะ คำประสมก็คือ เกิดจากคำนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยคำที่เล็กที่สุดในภาษานะคะ จะมี หลายคำที่มาประกอบกันนะคะ จะเป็นคำ ที่ มีความหมายหรือไม่มีความหมายนะคะ เมื่อ คำจะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดต่อมาก็คือวลีนะคะ แล้วก็เป็นประโยคนั่นเองนะคะ วลีนะคะจะเป็นคำเดียวหรือว่าหลายคำก็ได้นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของประโยคนะคะ คำมูลนะคะจะเป็นคำดั้งเดิมที่มีในภาษาไทยจะมีความหมายที่สมบูรณ์นะคะ มีคำมูลหนึ่งพยางค์หรือว่าสองพยางค์หรือว่าหลายพยางค์ก็ได้นะคะ จะเป็นคำที่ ยืมมาจากภาษาต่างประเทศก็ได้ หรือว่าเป็นคำไทยแท้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ คำมูลนะคะจะมี หลายพยางค์นะคะ ถ้ามีพยางค์เดียวอย่างเช่นคำว่ากินนอนร้อนเย็น เกมกรรม เทพนะคะ เกี๊ยว อันนี้จะเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีนกงนะคะ โต๊ะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำที่ยืมมาจาก ภาษาจีน เมตรนะคะ เป็นคำที่ ยืมมาจากภาษา อังกฤษนะคะคำมูลหลายพยางค์ก็ อย่างเช่นมะลิ โหระพา บะหมี่ นมัสการนะคะ เฉาก๊วย วิจารณ์ สติกเกอร์ พวกนี้นะคะ ก็เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศด้วย แล้วก็เป็นคำไทยด้วยนะคะ ซึ่งการสร้างคำนะคะ ในวันนี้คุณครูจะมา อธิบายในเรื่องของการ สร้างคำประสมนะคะ ส่วนคำซ้อนและคำซ้ำก็จะเป็นในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้นะคะคำประสมนะคะเป็นการสร้างคำขึ้นใหม่นะคะ ซึ่ง เกิด เป็นคำใหม่ขึ้นมานะคะ จะมี คำไทยกับคำไทยก็ได้นะคะ หรือว่าคำไทยกับคำจาก ต่างประเทศนะคะ หรือว่าคำต่างประเทศกับคำต่างประเทศก็ได้นะคะคำที่มีความหมายใหม่นะคะ จะมี คำผสมนี่จะมีเขาความหมายเดิมอยู่ หรือว่าจะ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะคำว่าหางเสือนะคะ คำว่าหางเสือเนี่ยจะเป็นคำไทยกับคำไทยนะคะ เป็นคำมูลคำว่าหางเสือคำว่า คำมูลคำว่าเสือนะคะ เป็นคำไทยกับคำไทย ส่วนคำว่ายกเมฆนะคะ ยกนี้จะเป็นคำ ไทยนะคะ ส่วนคำว่าเมฆจะเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตนะคะ ก็จะมีความหมายเปลี่ยนไปเลยนะคะ ส่วนคำภาษาต่างประเทศนะคะที่คำว่าบัตรนะคะ สังเกตตอรอตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นคำไทยแท้จะออกเสียงเป็นดอเด็ก ก็คือจะสะกดด้วยดอเด็ก แต่อันนี้คือไม่ใช่คำไทยแท้คำว่าเชิญสะกดด้วยยอผู้หญิงนี่มาจากคำภาษาเขมรนั่นเองนะคะ บัตรเชิญนะคะ เป็น คำผสมที่เกิดจากคำบาลีสันสกฤต บวกกับคำเขมรนะคะ ตัวอย่างคำผสมนะคะคำว่ากินเมืองใจเสียแม่ยายน้ำแข็งใสขีดเส้นใต้นะคะ หน้าอ่อนเบาใจหัวสูงนะคะ ผ้าขี้ริ้วหัว หักใจนะคะ ทีนี้พวกเราลองมาดูนะคะว่า เป็นรูปภาพที่ครูเอามาให้พวกเราได้ลองดูนะคะ ว่าจะเป็นคำประสม ใด อันนี้คือเรือใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ น้ำใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเรือดำน้ำนั่นเองนะคะ ในข้อนี้ นะคะ ต่อไป มีน้ำกับปลานะคะ เป็นคำผสมก็ที่มีน้ำบวกปลาก็จะกลายเป็นน้ำปลานั่นเองนะคะ ต่อมา อันนี้คือ ขันใช่ไหมคะอันนี้คือหมากใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นคำ ว่าขันหมากนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่า อันนี้คือวงใช่ไหมคะ อันนี้คือกบนะคะ มารวมกันก็จะกลายเป็น วง กบนั่นเองนะคะ ก็คือ ที่ใช้เป็น ทำวงกบประตูบ้านนะคะ ต่อมานะคะก็คือ อันนี้คำว่าอะไรคะ อันนี้ก็คือราดนะคะ อันนี้ก็คือหน้า ก็จะกลายเป็นราดหน้านั่นเองนะคะ อันนี้คำว่า ลูกนะคะ แล้วก็เสือนะคะ เกิดเป็นคำว่าลูกเสือนั่นเอง ตรงนี้ก็คือ รถใช่ไหมคะ นี่ก็คือ ไฟฟ้านะคะ ก็จะกลายเป็นคำว่ารถไฟฟ้านั่นเอง อันนี้เป็นแม่ใช่ไหมคะ นี่คือบ้านนะคะ ก็จะกลายเป็นคำผสมคำว่าแม่บ้านนั่นเอง อันนี้คำว่าอะไรคะ คำว่าตู้บวกคำว่าเย็นกลายเป็น ตู้เย็นค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะคำว่า ดาวใช่ไหมคะ แล้วก็ลูกใช่ไหมคะ แล้วก็ไก่นะคะคำผสมนี้จะเป็น3พยางค์ก็คือดาวลูกไก่นะคะ ค่ะทีนี้นะคะจะสังเกตว่านะคะเดี๋ยวกูจะสรุปให้ฟังนิดนึงนะคะ จะสังเกตว่าคำผสมนะคะ มีวิธีสร้างคำผสมได้10แบบนั่นเองคำผสมจะ สร้างคำก็คือเกิดจากคำนามบวกกับคำวิเศษ อย่างเช่นคำว่ามดกับคำว่าแดงก็คือมดแดง มดนี่จะเป็นคำนาม แดงเป็นคำวิเศษนะคะ รถจะเป็นคำนาม ด่วนจะเป็นคำวิเศษนะคะ หรือว่าน้ำแข็ง น้ำจะเป็นคำนาม แข็งจะเป็นคำวิเศษ นะคะ หัวเป็นคำนาม อ่อนจะเป็นคำวิเศษ คำวิเศษก็จะเป็นลักษณะที่มากกว่าปกตินะคะ อย่างเช่นคำที่2ก็คือการสร้างคำที่2คือคำนามผสมกับกริยา อย่างเช่นคำว่า ผ้า นะคะ แล้วก็ อย่างเช่นคำว่าไม้เท้านะคะ คำว่าไม้นี่คือคำนาม เท้านี่คือคำกริยา นะคะ ม้านั่ง ม้านี่เป็นคำนาม นั่งนี่เป็นคำกริยานะคะ ของกินเล่นนะคะ พวกนี้นะคะจะเป็นคำว่า ของจะเป็นคำ นาม ส่วนกินเล่นจะเป็นคำ กริยานั่นเองนะคะ ทีนี้วิธีที่3คือคำนามผสมกับคำนาม อย่างเช่นแกงไก่ แกงก็เป็นคำนามนะคะ ไก่ก็เป็นคำนาม น้ำก็เป็นคำนาม ส้มก็เป็นคำนามนะคะ หรือคำว่าคนไข้ คนก็เป็นคำนาม ไข้ก็เป็นคำนามนะคะ ต่อไปคำนามผสมกับคำบุพบทนะคะ อย่างเช่นคำว่าคนกลางนะคะ เมืองนอกนะคะ อย่างเช่นคำว่าความหลัง เครื่องใน เมืองก็อย่างเช่นคำเป็นคำนาม ส่วนคำว่านอกก็คือคำบุพบท ก็คือบอกตำแหน่งว่าอยู่นอก อยู่ใน อยู่ใต้ อยู่บน อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือบอกตำแหน่งนะคะ อยู่หน้า อยู่หลัง อย่างเงี้ยนะคะ คำวิธีที่ 5 คือคำนามผสมกับคำกริยา เช่นคำว่าวิ่งกับคำว่าเต้น วิ่งจะเป็น คำนามนะคะ เต้นเป็นคำกริยา หรือคำว่าต้มยำ ต้มนี่เป็นคำนาม ส่วนคำว่ายำเป็นคำกริยา เช่นคำว่าพิมพ์ดีดนะคะ พิมพ์ก็เป็นคำนาม ส่วนคำว่าดีดก็เป็นคำกริยา ก็คือมัน แสดงอาการนะคะ เช่น การขีด การเขียน การดีด นี้นะคะ ต่อไปนะคะ การสร้างคำวิธีที่ 6 ก็คือ คำนามผสมกับคำคุณศัพท์นะคะ อย่างเช่นคำว่าเสื้อ กับยืดนะคะ หรือว่าส้นกับสูงก็จะเป็นส้นสูงนะคะ ต่อไปคำกริยาผสมกับคำนามก็ได้ อย่างเช่นคำว่ากินกับคำว่าเส้นนะคะ กินก็เป็นคำกริยา ส่วนคำว่าเส้นจะเป็นคำนามนะคะ หรือวางใจคำว่าวางตัวนี้ก็จะเป็นคำกริยา ส่วนคำว่าใจจะเป็นคำนามนั่นเองนะคะ ต่อไปคำวิเศษผสมกับคำนาม อย่างเช่นคำว่าดีกับคำว่าใจ ดีใจเป็นคำวิเศษ ใจเป็นคำนามนะคะ หรือ หลายใจหลายเป็นคำวิเศษ ส่วนใจเป็นคำนาม นะคะ ต่อไป วิธีที่ 9 เป็นคำผสมนะคะเป็นคำบุพบทผสมกับคำนาม เช่นคำว่านอกใจ นอกคอกนะคะ นอกเป็นคำบุพบทนะคะ ส่วนใจเป็นคำนามนั่นเองนะคะ วิธีสุดท้ายนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถนำเอาคำภาษาต่างประเทศมาผสมกับคำไทยได้นะคะ อย่างเช่นคำว่าเหยือกน้ำ คำว่าเหยือกนี้เป็น คำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ ส่วนคำว่าน้ำนี่เป็นคำ ไทยนะคะ หรือคำว่ารถเมล์รถตัวนี้สะกดด้วยทอถุงเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีนะคะ เมเป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ หลีดค่ะอย่างเช่นคำว่าพวงหลีด พวงเป็นคำที่มาจากคำ ภาษาไทย ส่วนคำว่าหลีดนี้เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ หรือคำว่าตู้โชว์นะคะ ตู้โชว์ก็ ยืมคำว่าตู้นี่มาจากคำไทย ส่วนคำว่าโชว์ ก็ยืมมาจากภาษาอังกฤษนะคะอันนี้คือลักษณะของวิธีการสร้างคำผสมนะคะ อันนี้เป็นยกตัวอย่างให้เด็กๆได้เข้าใจนะคะ อีกรอบนึงอย่างเช่นคำว่าไฟบวกคำว่าฟ้าก็จะกลายเป็นไฟฟ้าที่มีความหมายใหม่ไปเลยนะคะ หรือคำว่าฝนกับคำว่าหลวงนะคะ ก็กลายเป็นฝนหลวง รถกับคำว่าไฟนะคะ ก็จะกลายเป็นรถไฟ ถือบวกท้ายก็จะเป็นคำว่าถือท้ายที่มีความหมายเปลี่ยนไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ อันนี้ยังมีเขาความหมายเดิมอยู่นะคะ ต่อไปขันนะคะ บวกคำว่าหมากนะคะ ก็จะมีความหมายเปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการใช้ในพิธีการแต่งงานนะคะ หรือคำว่าปากแข็งนะคะ ก็จะเปรียบเทียบว่าคนที่ ไม่ยอม พูดอะไรง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะทีนี้ ก็ยังเป็นตัวอย่างที่คุณครูได้หยิบมาให้พวกเราได้ ลองพิจารณานะคะ แล้วก็เพื่อที่เราจะได้ทำแบบฝึกหัด อย่างเช่นคำว่าเทพบวกคำว่าเจ้านะคะ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอื่นนะคะ ราชบวกวังก็จะกลายเป็นราชวังนะคะ พลบวกเมืองก็จะเป็นพลเมืองนะคะ รถบวกมีก็จะเป็นรถมี ห้องบวกโชว์ก็จะเป็นห้องโชว์ เคมีบวกพันก็จะกลายเป็นเคมีภัณฑ์นะคะ ทีนี้ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีงานให้พวกเราได้ทำทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เป็นกิจกรรมให้ทำลงในสมุดนะคะ ให้เรียนได้บอกวิธีการสร้างคำประสมจากคำที่กำหนดให้นะคะ ตัวอย่างคำว่าถือบวกคำว่าตัว ถือตัวนี้นะคะ เป็นคำกริยา ตัวตัวนี้เป็นคำนามนะคะ แล้วก็เขียนลงส่วนอย่างเช่นข้อที่ 1 รถ บวกไฟ รถเป็นคำ ที่เกิดจาก อะไรคะ รถ เป็นคำ นามใช่ไหมคะ ไฟก็เป็นคำนาม เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 นี้เกิดจากคำนามผสมกับคำนามนะคะ ทีนี้ส่วนข้อที่เหลือข้อ 2 ถึงข้อ 10 นะคะ ให้นักเรียนได้ทำเองนะคะ แล้วก็ทำลงในสมุด ใครที่เสร็จแล้วสามารถที่จะถ่ายรูป ส่งเข้ามาให้ครูได้ในกลุ่มได้ตรวจได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ฝากในเรื่องของการสร้างคำประสมไว้นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ก็จะมาพบกันนะคะสำหรับคำซ้อนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าหากใครมีคำถามนะคะ สามารถถามในกลุ่มของเราได้นะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ